มาเบิ่งสมาชิกครับ นี่ลูก ผูครับ เก้าเดือน ลูก sk ห้าสองศูนย์ ครับ นี่แม่มัน สีชมพู สูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบห้าครับ มาเบิ่งลูกแม่อีกตัวหนึ่งครับ สมาชิก นี่ตัวแม่ครับ ลูกของแม่แดงพุ่น นี่สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าซ้ำกับตัวผู้เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตัวผู้หนากว่า อันนี้ เอ เค ห้าศูนย์ไว้คือกันครับ สมไล่เลี่ยกันเลยสองตัว สูงซ้ำกัน พามาเบิ่งแม่ครับ นี่แม่ขาวนี่ แม่ขาวนี่ สูงร้อยห้าสิบกว่านี่ผมสูงร้อยหกสิบนี่ก็ ร้อยห้าสิบห้าแล้วไป ผลลูกมันผสม sk ห้าสองศูนย์ไว้ ทรงลูกดีครับ ใส่แดงออกแดง ตัวนี้นี่ ไทยกลางครับ แม่ไทยกลาง ผสม sk ห้าสองศูนย์นี่ออกตัวนี้ นี่ลูกมัน สถานะตัวนี้ท้องทั้งสองแม่ครับ พุ่นละปีใหม่ยังสิได้เห็นลูก วันนี้พามาเยี่ยมเยียนสมาชิกซ้ำนี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ